ครับ ที่นี่ก็จะเป็นสถาบันสุขภาพพลังจิตเมืองมหาเศรษฐีลงทานระนองนะฮะท่านอาจารย์สมุทรก็จะทำพิธีให้กับพ่อแม่พี่น้องก็ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องลงคลิป ในโซเชียลมีเดียทานทุกท่านนะอ้าวเป็นอะไรมา
เจ็บ
ปวดหลัง
ค่ะปวดหลังค่ะ
อืม
เรา
นะแล้วที่นี่เราก็ช่วยฟรีหมดเลยแต่ถ้าใครอยากจะทำบุญใส่พานเนี่ยเดี๋ยวฝากพ่อแม่พี่น้องเอากลับไปวัดด้วยนะฮะโอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์สมุทรจะมีดหมอทำให้ปวดมากี่ปีแล้ว
ส่งไปได้แล้วเหมือนกัน
โอเค ปวดมาสองปีแล้วนะ อ้าว ที่จุดเกิดเหตุเลย <laughs> จุดตรงไหนจุดเกิดเหตุอยู่ตรงไหนเนี่ยฮะ
บาย
อ้าว เดิน เป็นไง จับดูหลังได้เบายัง หายไหมปรบมือให้อาจารย์สมุทรเลยเอาหันหน้าไปก่อนหันหน้าไป หายไหม หายปรบมืออาจารย์สมุทรอีกทีนึงเลย
อ้าวทำบุญไว้
อ้าวขออนุญาตที่นั่งเลย
ทำบุญมาแล้ว